เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่ราชานะคะ ก็ถือว่าการงานแล้วก็การเรียนนะคะ มีความมั่นคงนะคะ การงานบางคนอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศในเรื่องของธุรกิจ หรือในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่ามีความก้าวหน้ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในจุดที่ดีนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของงาน นะคะ ธุรกิจการค้าอาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะ หรือจะต้อง เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เช่นว่าเราทำบริษัทต่างชาติ หรือบางคนลาราชการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะ มันก็มีเกี่ยวข้องกันนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ถือว่าผลการเรียนผลการสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมนะคะ ดีมากไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคนะคะ เพราะเราก็เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากการงานนะคะ ได้จากการเสี่ยงโชค ได้จากทรัพย์สินมรดกอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักถือว่าเป็นไปในความที่ดีนะคะ บางคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ หรือแฟนของเรานะคะ เป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนรับราชการในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็จะได้คบหาคนต่างชาติ หรือไม่เช่นนั้นก็คนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ หรือเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ ช่วย support เราในทุกเรื่องได้อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ The Sun นะคะ ถือว่าช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ การงานการเงิน แล้วก็การเรียนนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ การงานก็นำพาซึ่งเงินทองมาให้เรานะคะ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจการค้านะคะ หรืองานประจำนะคะ งานประจำก็อาจจะมีปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ปรับเงินเดือนอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับการค้าก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีกำไรดีนะคะการเรียนก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะใจตุ้มๆต่อมๆนะคะ ว่าอุ้ยเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่เรียนออนไลน์เนาะ พอเวลาสอบแล้วจะผ่านไหม แต่ก็ผลการเรียนผลการสอบก็ผ่านด้วยดีนะคะ ไม่มีปัญหาอุปสรรคนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ The Sun ขึ้นก็ถือว่าการเงินดีนะคะ โชคลาภมีเข้ามาแน่นอนนะคะ จะมีโชคไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินมรดก โชคทางเรื่องการเสี่ยงการเงินอะไรอย่างนี้นะคะ มีแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วสร้างฐานะสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ บางคนก็อาจจะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์ที่จะมีบุตรบริวารมาสืบสกุลนะคะ ก็ถือว่าจะสมปรารถนานะคะ หรือบางคนทำธุรกิจร่วมกันนะคะ การเงินการทองก็ไหลคล่องดีนำพาซึ่ง ความมั่นคงมาสู่เราสองคนอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็มีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะเก็บเงินเก็บทองแล้วก็หลังโควิดก็ว่ากันอีกทีนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าเก็บเงินเก็บทองสร้างฐานะได้ดีแล้วนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าใครเข้ามาก็อาจจะต้องเรียนรู้กันพอสมควรถึงจะมั่นใจนะคะว่าเป็นคนที่เราถูกใจไหมนะคะก็ต้องดูในหลายๆเรื่องนะคะเพราะคุณเองก็เป็นคนช่างเลือกนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่ จุดเมนนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่พิพากษานะคะไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรในเวลาที่ผ่านมานั้นนะคะแต่จากนี้ไปนะคะปัญหาอุปสรรคก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะทำให้คุณมีภาวะที่มีความสุขขึ้นการพะวักพะวงก็น้อยลงนะคะปัญหาอุปสรรคน้อยลงทำให้ความเครียดน้อยลงนะคะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นแบบที่บอกนะคะการงานนะคะการเรียนก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะคะปัญหาอุปสรรคก็ได้ผ่านพ้นไปในเวลาอันสั้นนะคะจากนี้ไปคุณก็จะมีความสุขขึ้นนะคะไม่ว่าในเรื่องของการงานมีความมั่นคงขึ้นนะคะธุรกิจค้าขายก็ถือว่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้นมามีลู่ทางทำมาหากินใหม่ๆนะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็จะกระเตื้องขึ้นนะคะสำหรับคนที่จะจบการศึกษานะคะถือว่าจะจบสมหวังแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะปัญหาคาราคาซังกันเนิ่นนานนะคะหรือมีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะก็จะงอนง้อกันได้สำเร็จนะคะได้กลับมาคบหากัน อีกครั้งหนึ่งนะคะในแบบที่คุณ happy ขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคู่ก็อาจจะตัดสินใจเลิกลากันไปเลยนะคะคุณก็จะเจอคนใหม่ที่ happy กว่าเดิมนะคะเข้าใจคุณนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณอาจจะพบเจอความรักที่มันเจ็บปวดมามากมายนะคะจากนี้ไปนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็จะเป็นคนที่ดีนะคะมีความจริงใจมีความชัดเจนในการคบหานะคะคุณก็จะมีความสุข ในเรื่องของความรักแน่นอนนะคะจากนี้ไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ ชาลอตนะคะไพ่นักรบควบม้าศึกนะคะถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะในเรื่องของการงานการเรียนนะคะการงานอาจจะต้องต่อสู้ฟันฝ่านิดนึงนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณมีงานหนักนะคะที่จะต้องเคลียร์งานหลายตัวนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางเกี่ยวกับการงานนะคะหรือมีเกณฑ์ที่บางคนนะคะอาจจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะแต่กว่าจะโยกย้ายได้ก็เหน็ดเหนื่อยนะคะเคลียร์งานเก่านะคะแล้วก็ต้องไปรับตำแหน่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรยังไงการงานของคุณมันมีการเดินทางแน่นอนนะคะหรือบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งนะคะการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ สำหรับการเรียนนะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักนะคะ ได้วิชาที่ยาก น้องๆก็ต้องมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เข้าหาอาจารย์พอสมควรนะคะ ก็ใส่ใจอย่าประมาทนะคะ เพราะว่าผลการเรียนผลการสอบในครั้งนี้ก็หินน่าดูนะคะทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะพูดคุยกันด้วยถ้อยคำที่แรงๆนะคะ ไม่ค่อยแคร์กันอะไรอย่างนี้นะคะ เนื่องจากอาจจะเหนื่อยด้วยกันนะคะอย่างนี้นะคะ ก็เวลาคุยกันก็จะมีปัญหาอุปสรรคพอสมควรนะคะ พูดห้วนๆทำให้มีภาวะที่น้อยอกน้อยใจ หรือถึงขั้นแบบว่าห่างๆกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจกันแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็คนเข้ามาคบหาคุณ คุณก็จะหงุดหงิดใจนะคะ ยังไม่ได้ถูกใจใครนะคะ ภาวะเช่นนี้ก็ถือว่าให้ งดในเรื่องของการมองใครไว้ก่อนนะคะ ผ่านเวลาช่วงนี้ไปเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ จะมีคนดีๆเข้ามานะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ฤาษีนะคะ ก็ถือว่าคนวันศุกร์ช่วงนี้เป็นช่วงที่นิ่งๆนะคะ เวลามีปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาก็ใช้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาใกล้ชิดให้คำแนะนำนะคะ เช่นแม่ขุนทองก็เป็นคนเกิดวันศุกร์เหมือนกันนะคะ ก็ได้พี่ชายนะคะ ที่เป็นญาติกันคอยช่วยเหลือ support ในทุกเรื่องนะคะ ก็ได้คนปรึกษาหารือนะคะ ได้คน support ในเรื่องของการเงินการทองอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปนะคะ มีอะไรก็ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือเรานะคะ ไม่ว่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องเงินทุนอะไรต่างๆนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ไพ่ Hermit ขึ้นไพ่ฤาษีเนี่ยนะคะ ก็ถือว่า เป็นไพ่ที่ดีนะคะ น้องๆเป็นคนที่ตั้งมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เป็นคนเรียนดีอยู่แล้วนะคะ มีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์อย่างนี้นะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ดีนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคที่ทะเลาะกัน หรือบางคู่ก็อาจจะคบหากันมานานนะคะ จนรู้อกรู้ใจกันแล้วนะคะ มองตาก็รู้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการคบหานะคะ หรือบางคนก็ตัดสินใจอยู่เป็นโสดเลยนะคะ พอใจที่จะอยู่เป็นโสดนี้ก็ได้นะคะ เป็นลักษณะเวลาคบกันจะต้องต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นโสดมานานมากนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ คุณก็กังวลหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ขุนทองแนะนำให้คุณนะคะ คบหาเป็นเพื่อนฝูงก่อน แล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นแฟนทีหลังนะคะ มันจะต้องเริ่มต้นจากคนที่คุณไว้ใจก่อน ถึงจะคบหาเป็นแฟนนะคะ เหมือน คนกลัวฝนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าชายเจ้าหญิงกลัวฝนไม่กล้าจะมีความรักอย่างงี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะก็ถือว่าช่วงนี้คนวันเสาร์อุดมสมบูรณ์นะคะในเรื่องการเงินการงานการเรียนนะคะในทุกเรื่องเลยนะคะก็ถือว่าการงานก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะมีความก้าวหน้านะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะเกี่ยวกับของอุปโภคบริโภคหรือการเกษตรนะคะเช่นว่าผักผลไม้อะไรต่างๆก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะมีการนำเข้าส่งออกนะคะก็ถือว่าส่งออกสินค้าเราไปขายอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่อาจจะช่วงนี้เป็นช่วงที่บุกเบิกทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้เลยในอนาคตนะคะมีลู่ทางดีๆมีอะไรที่ชี้แนะนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาชี้แนะแนวทางให้เราได้มีช่องทางทำมาหากินนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับการเรียนน้องๆก็มุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้วนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่การเงินการทองไหลสะพัดดีนะคะโชคลาภก็มีเข้ามานะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ถือว่าความรักก็มั่นคงขึ้นนะคะบางคนก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่สุขสดใสนะคะมีความสุขนะคะบางคู่รอคอยข่าวของการตั้งครรภ์นะคะไพ่เจ้าหญิงก็เป็นไพ่ที่มีเกณฑ์ที่จะได้ตั้งครรภ์ตามสมปรารถนาแล้วนะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้ คนดีๆเข้ามาคบหาคุณนะคะมีความชัดเจนในการคบหานะคะแล้วก็รักคุณแบบจริงใจนะคะรักคุณโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์จากคุณนะคะช่วยเหลืออุปถัมภ์เอื้ออาทรกันอย่างนี้นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันหรือเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักกันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่เมจิเชียนนะคะก็ถือว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาแบบที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะก็เป็นเคล็ดนิดนึงสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะเมจิเชียนนี้เป็นไพ่ที่เราต้อง ได้แบบเซอร์ไพรส์นะคะถ้าเผื่อเราเฝ้ารอนะคะคุณก็จะไม่ได้นะคะมันก็จะช้าออกไปถ้าคุณทำเป็นลืมๆตั้งใจทำงานไปนะคะอยู่ๆคุณอยากได้อะไรมันก็จะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะก็ถือว่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะหรือบางคนทำงานรอตำแหน่งมาเนิ่นนานอยู่ๆนะคะเราท้อแล้วคิดว่าไม่ได้แล้วอยู่ๆคุณก็ได้ตำแหน่งมาอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนรับราชการอยากเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะทำยังไงก็ไม่ได้ย้ายสักทีนะคะอยู่ๆพอลืมไปนะคะคุณก็จะได้ย้ายแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะบางทีก็ทำธุรกิจการค้านะคะตัวนี้ มันก็ยังไม่ปังสักทีนะคะพอเข้าโลกออนไลน์หรือเข้า โฆษณาในออนไลน์อยู่ๆก็ปังแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเงินทองก็ไหลมาเทมาอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะน้องๆเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งนะคะอาจจะมีภาวะที่ขี้เกียจเซ็งๆอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ประมาทไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณเก่งอยู่แล้วนะคะคุณมุ่งมั่นตั้งใจนิดเดียวนะคะยังไงคุณก็ผ่านด้วยดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะสำหรับการเงินโชคลาภคุณก็จะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะมีโชคฟุกเข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก่อนหน้าที่จะเป็นคู่กันนะคะ คุณอาจจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะคะบางคนก็อาจจะคบหากันในโลกออนไลน์นะคะที่แบบไม่คาดคิดว่าจะเจอคนดีๆอย่างนี้ก็ได้นะคะคุณก็ได้คบหามาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะหรือเป็นแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่านะคะที่เราเจอกันในออนไลน์นะคะมาเจอกันโดยบังเอิญก็ได้คบหากันจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณคาดหวังที่จะเจอคู่นะคะคุณได้เจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแน่นอนนะคะหรือแอบชอบใครอยู่นะคะคุณก็จะได้คบหาเขาแน่นอนนี่นะคะถือว่าเป็นความรักที่ดีความรักที่เราใฝ่ถึงฝันถึงนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ